น้อย น้อย ดวงใจ ดวงใจ เธอนอนยัง ดวงใจ หน่อย ดวงใจ
ใคร
นี่เธอจำไม่ได้เหรอว่าฉันเป็นใครอะฮะ
สิงโตเหรอ
ใช่ฉันเองสิงโตเปิดประตูให้หน่อย เร็ว
มีอะไร
เปิดประตูให้ฉันแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวนี่ ออกไป ออกไป
เนี่ย เธอผลักฉันออกมาจากห้องของฉันทำไมอ่ะ
นายเมาใช่ไหม
แล้วใครกันอ่ะฮะที่ทำให้ฉันเมาแบบนี้
ฉันจะไปรู้ได้ไงล่ะ
เนาะ ก็คนที่อยู่ตรงหน้าฉันนี่ไง
อะไร ฉันไม่ทำอะไรให้นายไม่ทราบ
ก็เธอไปช่วยดอกแก้วจัดงานแต่งงานกับฉันน่ะ
ก็หมอผีสายดินเขาเป็นคนมาขอร้องฉัน
เธอก็ปฏิเสธไปสิเธอจะไปตกลงกับเขาทำไม
นายจะเสียงดังโวยวายเพื่ออะไรเนี่ย
อึดอัดน่ะ
ฉันต้องรู้ให้ได้ ว่าพี่สิงโตกับนางดวงใจ เป็นอะไรกัน
ฉันไม่ได้อยากแต่งงานกับดอกแก้ว ฉันไม่ได้รักดอกแก้ว เธอรู้ไหม ว่าฉันไม่ได้อยากแต่งงานกับดอกแก้วฉันมีคนที่อยู่ในหัวใจของฉันอยู่แล้ว
นายไม่ต้องมาพูดแบบนี้เลย อีก2 วันนายก็จะแต่งงานกับดอกแก้วแล้ว
ก็เพราะแบบนี้ไง ฉันเลยต้องบอกเธอ
ดึกดื่นป่านนี้แล้วทำอะไรกันอะ
นายหยุดพูดเลยนะ เก็บทุกอย่างไว้เป็นความลับแล้วก็แต่งงานกับดอกแก้วซะ
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนสิ
อะไรอีก
ฉัน จะไม่ทนแล้วด้วย โน้ตคนที่ฉันรัก ก็คือ คนที่ฉันรักก็คือ คนที่ฉันรักก็คือ
พี่สิงโตทำแบบนี้ได้ไงเนี่ย สิงโต สิงโต
อืม
ลุก ฉันบอกว่าให้ลุก โอ้โห ลุก
นี่ฉัน
สิงโต เฮ้ย โอ้นี่ ดีๆสิ ฉันจะไม่ไป
ดวงใจ
โอ๊ย
ดวงใจ
BUGABOOINTER